นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ในวันนี้เราจะมาไขความลับอีกหนึ่งเทคโนโลยีของรถสปอร์ตไบค์ยุคใหม่ ที่เหมาะสำหรับสายซิ่งและสนามโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับ กับ Launch Control มันคือระบบอะไรกัน มันทำงานอย่างไร มันช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ต้องขอเกริ่นก่อนครับว่าระบบ Launch Control แต่ก่อนย้อนไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนั้น มักจะพบเห็นได้ในบรรดารถแข่งหรือรถยนต์ซูเปอร์คาร์เท่านั้น สำหรับรถมอเตอร์ไซค์แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ นอกจากที่เป็นรถแข่ง เพราะเนื่องด้วยเป็นระบบที่ต้องใช้งบประมาณในการติดตั้งค่อนข้างที่สูงมาก และระบบนี้มีใช้มาก่อนในรถแข่งฟอร์มูล่าวัน จากนั้นค่อยพัฒนาเรื่อยมาจนมีติดตั้งในรถแรงๆหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น สอง ล้อหรือ สี่ ล้อ ยิ่งมาถึงยุคปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เหล่าวิศวกรผู้สร้างและออกแบบรถนั้น นำเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้ระบบ Launch Control เข้ามาอยู่ในรถสปอร์ตไบค์รุ่นใหม่ๆ ที่จำหน่ายตามท้องตลาดได้เป็นที่เรียบร้อยและสมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองรถเหล่านี้มีโอกาสได้สัมผัสกับเทคโนโลยีจากสนามแข่งอย่างเต็มที่ โดยเจ้า Launch Control คือโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกป้อนเข้าไปใน อี ซี ยู ที่จะเข้ามาช่วยให้ผู้ขับขี่ ออกตัวรถได้ชนิดที่ว่าออกเนียนๆไปเลย โดยระบบจะลดการฟรีของล้อหลัง หรือลดอาการล้อหน้าลอย เพราะการควบคุมการออกตัวด้วยผู้ขับขี่เอง โดยที่ไม่ใช้ระบบอะไรเลยนั้น มักมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้พลาดได้โดยง่าย และการทำงานเบื้องต้นของ Launch Control คือ ระบบจะตั้งกำลังเครื่องยนต์ให้อยู่ในรอบที่เหมาะสม และสามารถส่งกำลังได้อย่างเต็มที่ ทำให้รถออกตัวได้ในอัตราเร่งที่เหมาะพอสมควร และ Launch Control คือระบบที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมทุกอย่าง โดยผู้ขับขี่มีหน้าที่เพียงกดปุ่มที่รถกำหนดมาให้เท่านั้น ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าพร้อมทำงานทันที จึงทำให้เหมาะกับการ test รถในสนามแข่ง เพราะด้วยเสน่ห์ของเสียงเครื่องยนต์และท่อไอเสียเวลาออกตัวด้วยระบบ Launch Control ที่กระแทกมาเป็นลูกๆ เล่นเอาไบเกอร์เป็นต้องเพลิดเพลินทุกครั้งที่ได้ออกตัว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับระบบช่วยออกตัว Launch Control ที่รถสปอร์ตไบค์รุ่นใหม่ๆ แทบจะถูกติดตั้งจากโรงงานมาทุกรุ่น ทุกยี่ห้อเป็นที่เรียบร้อย หรือรถสไตล์อื่น และรถรุ่นที่เก่ากว่า อยากมีระบบ Launch Control ทางบรรดาบริษัทที่คิดค้นอุปกรณ์ตกแต่ง Modify รายใหญ่ ก็เริ่มผลิตชุดระบบ Launch Control ที่ลูกค้าสามารถนำมาติดตั้งและปรับจูนเข้ากับรถบางรุ่นที่ไม่มีระบบนี้ได้เลยครับ สำหรับในครั้งนี้หวังว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ จะทำให้ไบเกอร์หลายๆคนคลายความสงสัยออกไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับ